โอเคนะผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เกม Minecraft ผมในซูเปอร์ไมค์พิกในมินิเกมที่มีชื่อว่า Hunger Game นะครับผมใน EP นี้เรามาเล่นกันต่อเลย EP ก่อนชนะ ไปได้ไงก็ไม่รู้ เอ้ยมันต้องแบบว่าไปชนะแน่ๆดิมันต้องพูดคำว่าชนะแน่ๆออกไปดิเพราะว่า โอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น โอ้โหไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวมันมีม้าเหรอเฮ้ยเช็ดเข้มันขี่ม้าได้แล้วอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงดูกัน เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน อะไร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  โอเคเกือบตายไปไหมล่ะกู โอเคครับเราต้องกินอาหาร เพื่อเพิ่มพลัง โอเค โอเคด้านหลังมีใครไหมไม่มีนะ มีด้านนี้ก็มีคนแน่ มันไปไหนวะ ไปไหนอะไปไหน หนึ่งตัว เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง ไปไหนก็ไม่รู้ หนึ่งไปไหนไม่รู้เดี๋ยว ขอใส่ทำอะไรให้ครบก่อน อ้าว เราก็ว่าจะทีมกับมันไม่ทีมแม่งแล้วเหรอ โอเค ว่าจะทีมไม่ทีมมาแล้ว เมื่อกี้ผมหยุดตีไงสงสารมัน เอ้ยด่ากู <laughs> เฮ้ยมันด่าไม่ใช่ด่าอันนี้นี่หว่ามันด่าคนอื่น โอเค50กว่าบล็อกโอเคด้านหน้าเหรอ ด้านหน้าเหรอ ด้านหน้าใช่ไหมด้านหน้าใช่ไหม ด้านหน้าใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม วิด้านนี้วะด้านไหนด้านนี้ในนี้เหรอ ในนี้เหรอ ไม่มี เฮ้ยชุดโซ่โอเค เฮ้ยกางเกงโซ่ ไหนวะโอ้ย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  รู้สึกจะอยู่ตรงกลางใช่ไหม โอ้ skeleton skeleton อย่างเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ดีๆ warp ไปอย่างนี้ได้ไงอะ เอ้ย มันไม่ใช่แล้วแบบนี้ วาร์ปมาได้อย่างไร เฮ้ยมันวาร์ปมาได้ไงวะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นป่ะ ใครเห็นเหมือนผมมั่งจุดดีๆมันวาร์ปมาต่อหน้าต่อตาเลยตอนแรกมันยืนอยู่อีกคนไรนี่นะ เพราะว่ามันโหดมากเลยคนนั้น โอ้โหโอ้โหโอ้โหสเกลโอ้ my god สเกล โอ้ what the fuck holy crap ไม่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  noob hacker อ้าว นี่กู hack เหรอวะ คือนี่กู hack ใช่ไหมเนี่ย ออดเหรอ ออดนั่นนี่กู hack เหรอเนี่ย มันด่ากากแฮกเกอร์ ตายเหอะ เกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้ แต่ช่างมันครับเราได้ของแบบไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ โอเคเรายืนอยู่ห่างๆแล้วกัน เผื่อจะมีซากให้เราเก็บ อะไรประมาณนั้น โอ้โหคิวเช็ดเค skeleton มึงเยอะไปนะ เดี๋ยวไหน นี่เหรอไหนนี่เหรอ ไหน ไหนข้างบนเหรอ ไหน ไหนวะ ในบ้านเหรอ มันเราคงลงมาเองแล้วมั้ง โอ้ยไม่ใช่ละ มันไม่อยู่นี่ว่ามันอยู่ที่ไหนวะ ให้ตายเหอะ โอเคตรงไปด้านหน้า มีใครฆ่าสเกลได้มั่ง ใครฆ่าพวกสเกลได้มั่งอะ โอ้พระเจ้าแม่งโหดเกินว่ะ เราฆ่ามันไม่ได้หรอกครับ จริงๆ เราฆ่ามันไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวมันเห็นคนคนหนึ่งอยู่ด้านนี้หรือเปล่า โอ้โห เราต้องไปเอาว่ะ ตรงนั้นเราต้องไปเอาให้เดี๋ยวกล่อง โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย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  โอเค โอเค man โอเค ใส่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือมันมีตัวหนึ่งเป็นสเกลใช่ไหมตายยังวะ มันมีตัวสเกลตัวหนึ่งอะตายแล้วมั้ง น่าจะตายแล้วแหละ โอ้ ไม่มีใครนะ โอเคของ refill โอ้ยเอ้ยมาสองไอ้สอง โอ้ แม่งเอ้ย โอ้โห เวรกรรมเวรกรรม เฮ้ยหมวกเพชรเช็ดแค่ รองเท้า โอเค เอ้า แม่งพังซะละ โอเคพักพวก โอเคพักพวก40บล็อก ด้านหน้าวะ ไหวปะวะไหวปะวะ ไหวปะวะไหวปะวะ ไหวหรือเปล่ามันแอบอยู่ โอเค เยี่ยม ต่อไปอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งครับ ตัวไหน49บล็อก49บล็อกทางนี้ ตรงนี้เหรอ อ๋อมันไปไหนอะ ด้านบนแน่เลย ผมว่าละ โอ้ยโอ้ย อือหืออือหือ อะไร โอ้ my god ชนะอีกแล้ว โอ้ นะครับผม yes โอเค ขอบคุณน้องๆนะที่รับชมนะผม นี่คืออัดต่อรัวๆเลยนะฮะ ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับผม ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆ มันจะมีตัวละครที่เป็นตัวละครเดิมอยู่นะครับผม โอเค ขอบคุณน้องๆที่รับชมไว้เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม